สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Red Successor ผู้สืบทอดเจตนารมณ์สีแดง รายการนี้จะพาทุกท่านไปย้อนดูช่วงเวลาสำคัญต่างๆ ของบรรดาดาวรุ่งจากแคริงตันว่าพวกเขาเคยมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดี เราจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังกันนะครับอเลฮันโด การ์นาโช่ คุณค่าของลูกฟุตบอลที่โรนัลโด้มอบให้กับมือ ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่าแมนยูไนเต็ดยุคนี้เนี่ยมีดาวรุ่งฝีมือดีที่น่าสนใจเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโคบี้ไมนุ อัลบาโร เฟอร์นันเดส ฮันนิบาล เมชบรี ชาลี แม็กนิล และคนอื่นอีกหลายๆคนครับ นับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไปเนี่ยนอกจากทีมชุดใหญ่แล้ว ทีมเยาวชนของแมนยูไนเต็ดมาตรฐานก็ค่อยๆต่ำลงเรื่อยๆนะครับจนถึงขั้นที่ตกชั้นไปเลยก็มีจนกระทั่งโอเล่กุนนาโซชาเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมเยาวชนให้กลับมาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งเขานำเข้านักเตะดาวรุ่งมีฝีมือจากหลายๆประเทศเข้ามาสู่ทีมเยาวชนของเราจนผลงานเนี่ยค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับและล่าสุดแมนยูไนเต็ดเนี่ยเพิ่งคว้าแชมป์ FA Youth Cup มาได้สำเร็จและทีมชุดนี้ถูกขนานนามว่า Class of 22 หนึ่งในนักเตะชุดนี้ที่ดูโดดเด่นที่สุดในทีมเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นอเลฮันโด การ์นาโช่ครับ เจ้าหนูวัย 17 ปีคนนี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดไปคว้ามาจากแอตเลติโกมาดริดเมื่อปี 2020 โดยที่การ์นาโช่เนี่ยไม่ได้โด่งดังเพียงแค่ในระดับเยาวชนเท่านั้น เพราะแม้แต่แฟนบอลบางคนที่ไม่ได้ติดตามทีมเยาวชนเนี่ยก็ต้องเคยได้ยินชื่อของเจ้าหนูคนนี้ผ่านหูเข้ามาบ้าง การ์นาโช่เกิดที่กรุงมาดริดประเทศสเปน แต่เขามีคุณแม่เป็นชาวอาร์เจนตินาครับ เขาเติบโตมาในระบบเยาวชนของสโมสรแอตเลติโกมาดริดซึ่งเขาเนี่ยก็ฉายแววความเป็นยอดนักเตะออกมาตั้งแต่อยู่ทีมเยาวชนของตราหมีแล้ว โดยที่ในปี 2016 เนี่ยเขาคว้ารางวัลดาวยิงสูงสุดของสเปนในระดับเยาวชนด้วยครับ และแน่นอนว่าผลงานระดับนี้เนี่ยทำให้ยักษ์ใหญ่หลายทีมในยุโรปต่างพากันสนใจในตัวเจ้าหนูคนนี้ แม้แอตเลติโกมาดริดจะพยายามรั้งตัวเขาไว้แค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายก็กลายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สามารถปาดหน้าเรอัลมาดริดกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คว้าลายเซ็นของการ์นาโชมาได้ในราคาราวๆ 465,000 ยูโรในปี 2020 ครับ ตำแหน่งถนัดของการ์นาโชเนี่ยเขาคือปีกซ้ายที่ชอบตัดเข้ามาด้านในนะครับ ในฤดูกาลแรกของเจ้าหนูคนนี้ในทีมเยาวชนเนี่ยเขาลงไปทั้งหมด 18 นัด และยิงไป 7 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ในช่วงแรกของการใช้ชีวิตที่ต่างแดนเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากนิดหน่อยครับ เนื่องจากปัญหาเรื่องโควิด -19 ที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยประกาศล็อกดาวน์แต่ทางสโมสรก็ดูแลการ์นาโชเป็นอย่างดีทำให้เขาเนี่ยผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ และเมื่อทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง การ์นาโชก็กลับมาระเบิดฟอร์มเก่งอีกครั้ง โดยในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาลงไปทั้งหมด 34 นัด ยิงไป 15 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์พาทีมคว้าแชมป์ FA Youth ครับและเขาเองเนี่ยก็กลายเป็นดาวซัลโวประจำรายการนี้ไปด้วยครับ แน่นอนว่าเมื่อโชว์ฟอร์มได้ไฉไลขนาดนี้เนี่ยทำให้ในเดือนมีนาคม การ์นาโชถูกลีโอเนล สกาโลนีกุนซือทีมชาติอาร์เจนตินาเรียกติดทีมชาติฟ้าขาวไปลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ทั้งที่การ์นาโชเนี่ยยังไม่เคยลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดเลยสักนัดเดียว แต่สกาโลนีรู้ดีว่าเจ้าหนูวัย 17 ปีคนนี้คือเพชรเม็ดงามของจริง ถ้าเขาช้าเนี่ยอาจจะโดนทีมชาติสเปนปาดหน้าก็เป็นไปได้ครับ อานิสงส์จากการติดทีมชาติในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นเลยสักวินาทีเดียวนะครับ แต่เพียงแค่การฝึกซ้อมร่วมกับนักเตะระดับโลกหลายคน ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วสำหรับเด็กวัย 17 อย่างเขา เพราะนั่นหมายถึงการได้ร่วมซ้อมกับหนึ่งในสุดยอดนักเตะของโลก ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาอย่างลีโอเนล เมสซี่อีกด้วย แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการ์นาโชอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ การ์นาโชถูกเรียกติดทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงครั้งแรกเนี่ยในเกมเปิดบ้านพบกับนอริชครับ ซึ่งถึงแม้ว่าการ์นาโชเนี่ยจะทำได้แค่นั่งอยู่ที่ม้านั่งสำรอง แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่เขาไม่มีวันลืมเลยครับแมนยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อน 2-0 ก่อนที่จะโดนนอริชไล่ตีเสมอมาเป็น 2-2 ในช่วง 15 นาทีสุดท้ายของเกมแมนยูไนเต็ดได้ลูกฟรีคิกและโรนัลโดที่รับหน้าที่สังหารเนี่ยเขาก็ทำไม่พลาดนะครับและนี่เป็นอีกครั้งที่โรนัลโดทำแฮตทริกพาทีมชนะแบบฉิวเฉียดได้ หลังจบเกมตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยคนที่ทำแฮตทริกได้ก็จะได้ลูกบอลในเกมนั้นกลับบ้านไปครับซึ่งภาพแห่งความประทับใจเกิดขึ้นหลังจบเกมเมื่อคริสเตียโน่ โรนัลโดเนี่ยตัดสินใจมอบลูกบอลที่เขาได้จากการทำแฮตทริกให้กับการ์นาโชก่อนจะกอดคอเดินกับน้องไปอย่างเป็นกันเองอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าการ์นาโชเนี่ยมีคริสเตียโน่ โรนัลโดเป็นไอดอลของเขาทั้งสไตล์การเล่นตำแหน่งการเล่นรวมไปถึงท่าดีใจเมื่อยิงประตูได้เขาก็เรียนมาจากรุ่นพี่ของเขาอย่างโรนัลโดทั้งหมดใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยจะได้มาอยู่ทีมเดียวกันแถมเขายังมอบของที่ระลึกให้อีกด้วยและไม่ใช่เพียงแค่การ์นาโชคนเดียวนะครับแต่พ่อแม่ของเขาเองเนี่ยก็ตื้นตันใจกับลูกชายจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ที่ลูกชายได้ทำตามความฝันของตัวเองและได้เดินเคียงข้างกับไอดอลของเขา แน่นอนว่าสำหรับคนอื่นเนี่ยลูกฟุตบอลก็คงเป็นแค่อุปกรณ์กีฬาชนิดหนึ่งใช่ไหมครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันถูกมอบให้กับตัวเราจากคนที่เราชื่นชมเนี่ยมันจะกลายเป็นของที่มีค่ามากๆสำหรับเราทันทีการ์นาโชเองก็คงรู้สึกแบบเดียวกันนั่นแหละคริสเตียโน่ โรนัลโดเนี่ยยังเหลือสัญญากับแมนยูไนเต็ดอีก1ปีนะครับซึ่งจากรายงานข่าวในช่วงหลังก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโรนัลโดเนี่ยจะยังคงอยู่กับทีมต่อไปแม้จะไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตามและถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยฤดูกาลหน้าเราคงได้เห็นการ์นาโชขึ้นมามีบทบาทในทีมชุดใหญ่มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ การที่เด็กอย่างการ์นาโช่ได้รับคำแนะนำจากนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลถึง 2 คน ไม่ว่าจะเป็นลีโอเนลเมสซี่หรือคริสเตียโน่ โรนัลโดเนี่ยเขาคงเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่วาสนาดีที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ และด้วยพรสวรรค์ของเขาเนี่ยถ้าบวกกับทัศนคติที่ดีเมื่อไหร่ เขาจะกลายเป็นสุดยอดนักเตะอย่างแน่นอน แฟนแมนยูไนเต็ดตอนนี้ก็คงยังไม่ได้คาดหวังอะไรในตัวการ์นาโช่มากนักนะครับ เขาก็คงยังต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไป แต่วันใดก็ตามที่โรนัลโดอำลาสโมสรไปเนี่ยตำแหน่งเบอร์ 7 ในทีมก็จะว่างลงนะครับ การ์นาโช่เนี่ยจะดีพอสำหรับการสืบทอดตำแหน่งเบอร์ 7 ในทีมของเราหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคาดหวังจากตัวการ์นาโช่ก็คือ เขาไม่จำเป็นต้องเป็นโรนัลโดคนใหม่ก็ได้ แค่เป็นนักเตะที่ดี และเป็นความภาคภูมิใจครั้งใหม่ของแฟนบอลก็พอแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจาก MancunianThailand ในโอกาสถัดไปนะครับ Red Successor EP น่าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามชมได้ใน MancunianThailand ดินแดนของแฟนๆปีศาจแดงนะครับ สวัสดีครับ